สูงวัยไม่อยากกินอาหารเพราะสิ่งนี้ ปัจจัยที่ทำให้ผู้สูงอายุไม่มีความสุขกับการกินอาหารเหมือนเดิมมีอะไรบ้าง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ หนึ่ง ปัญหาสุขภาพช่องปาก เช่น ฟันผุ เหงือกอักเสบ เป็นแผลในช่องปาก ซึ่งส่งผลต่อการบดเคี้ยวอาหารภายในปากนะคะ ทำให้รู้สึกเจ็บปวดเวลาที่ทานอาหาร วิธีแก้ไขจัดเตรียมอาหารที่รับประทานง่าย เคี้ยวง่าย ในกรณีที่ผู้สูงอายุไม่สามารถเคี้ยวได้ อาจจะให้ทานอาหารประเภทซุป โจ๊ก หรือว่าข้าวต้มแทนค่ะ ควรจะพาผู้สูงอายุไปตรวจสุขภาพเหงือกและฟันเป็นประจำทุก หก เดือนหลังรับประทานอาหารนะคะ ควรจะแปรงฟันหรือว่าบ้วนปากทุกครั้งค่ะ สอง ความสามารถในการรับรสบนลิ้นน้อยลง การแยกแยะรสหวาน เค็ม เปรี้ยวแล้วก็ขม และการรับกลิ่นที่เสื่อมถอยเมื่ออายุมากขึ้น ก็จะรู้สึกว่าไม่อร่อยทำให้ไม่อยากทานอาหารค่ะ วิธีแก้ไขนะคะ ปรับรสชาติอาหารให้พอดีกับความชอบของผู้สูงอายุการปรุงอาหารที่มีรสเค็มหรือว่ารสเปรี้ยวอ่อนๆ จะช่วยกระตุ้นการขับน้ำย่อยและน้ำลาย ทำให้เกิดความรู้สึกเจริญอาหารมากขึ้นค่ะ สาม ปัญหาการย่อยและการดูดซึม เพราะน้ำย่อยในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กมีน้อยลง จึงทำให้อาหารถูกย่อยได้ไม่สมบูรณ์ ก็จะเกิดอาการสะสมแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ และปล่อยก๊าซออกมาทำให้ท้องอืดหรือว่าท้องผูกได้นะคะ วิธีการแก้ไขค่ะ ควรจะจัดเตรียมอาหารที่เหมาะสมโดยอาหารต้องอ่อนนุ่ม หรือว่าปรุงให้นิ่ม หลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยาก ปริมาณอาหารของแต่ละมื้อควรจะลดลงแต่กินให้บ่อยขึ้น เพื่อช่วยให้การย่อยอาหารสะดวกอาจจะจัดแบ่งเป็น สี่ถึงห้า มื้อก็ได้ค่ะ กินอาหารในขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ จะช่วยกระตุ้นน้ำย่อยอาหารได้ สี่ ปัญหาสุขภาพจิต รู้สึกเครียด ซึมเศร้า วิตกกังวลจากในหลายๆเรื่องราวค่ะวิธีแก้ไขนะคะ หากิจกรรมผ่อนคลายความเครียด สร้างความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองให้ผู้สูงอายุ ให้ความรู้สึกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของผู้สูงอายุนะคะ ความรู้เรื่องอนามัยและความรู้อื่นๆในการดูแลสุขภาพกายและก็สุขภาพใจของตนเองกับผู้สูงอายุค่ะ ห้า ผู้สูงอายุที่ทานข้าวคนเดียวเป็นประจำ มักจะรู้สึกโดดเดี่ยว เหงา ทำให้ความอยากอาหารลดลงและกินอาหารได้น้อยลงวิธีแก้ไขนะคะ ครอบครัวควรจะหาเวลาทานอาหารกับผู้สูงอายุเป็นประจำ หากเป็นไปได้ควรจะกินข้าวด้วยกันทุกวันค่ะ และในช่วงที่ลูกๆไปทำงานนะคะ หากมีผู้ดูแลอยู่ด้วย อาจให้ผู้ดูแลกินข้าวพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ จะทำให้ท่านรู้สึกไม่โดดเดี่ยวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดเซฟคลิปนี้เอาไว้เพื่อที่จะได้หาเจอง่ายๆ และอย่าลืมค่ะ ลองเอาไปปรับใช้ได้ผลยังไง คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางของสูงวัยใจแซ่บนะคะ